คำเตือน เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอัปเดตผลของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ทีเด็ด เจ็ด ตัว ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ มาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ในรายการตุรกีซุปเปอร์ลีก กาซีอันเตป เอฟ ซี เจอกับแทบซอนสปอร์เวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของกาซีอันเตป เอฟ ซี ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบ ยิงประตูได้ ยี่สิบแปด ประตู เสียประตู สามสิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแทบซอนสปอร์ ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สามสิบสี่ ประตู เสียประตู ยี่สิบเอ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของกาซีอันเตป เอฟ ซี ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู สิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแทบซอนสปอร์ ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสาม ประตู เสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของกาซีอันเตป เอฟ ซี ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตะ เจ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของแทบซอนสปอร์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ ศูนย์ เสมอ ห้า แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของกาซีอันเตป เอฟ ซี จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของแทบซอนสปอร์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งกาซีอันเตป เอฟ ซี จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งแทบซอนสปอร์ จะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งกาซีอันเตป เอฟ ซี อยู่ หนึ่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งแทบซอนสปอร์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมแทบซอนสปอร์ มาต่อกันที่คู่ที่ สอง ในรายการนอร์เวย์ เอลิเตเซียน เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลเจอกับโหมดเวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบแปด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโหมด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบเอ็ด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตะ สี่ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของโหมด ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบห้า ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของโหมด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่ง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโล จะอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งโหมดจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่ง เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งโหมดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมโหมด มาต่อกันที่คู่ที่ สาม ในรายการสวีเดน ออนสเวน ไอ เอฟ เค โกเตอร์เจอกับฮามสตัดเวลา ศูนย์นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ ไอ เอฟ เค โกเติร์ก ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ หก แพ้ แปด ยิงประตูได้ ยี่สิบสี่ ประตู เสียประตู สามสิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮามสตัด ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สิบสี่ ยิงประตูได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สามสิบแปด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของ ไอ เอฟ เค โกเตอร์ ชนะ ศูนย์ เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ หนึ่ง ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮามสตัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู หนึ่ง ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของ ไอ เอฟ เค โกเตอร์ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตะ เจ็ด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฮามสตัด ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของ ไอ เอฟ เค โกเตอร์ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของฮามสตัด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่ง ไอ เอฟ เค โกเตอร์จะอยู่ที่ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งฮามสตัดจะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่ง ไอ เอฟ เค โกเตอร์อยู่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งฮามสตัดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมฮามสตัด มาต่อกันที่คู่ที่ สี่ ในรายการพรีเมียร์ลีก อิสราเอล มัคคาบี้ไฮฟาเจอกับเบต้าเยรูซาเล็ม เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของมัคคาบี้ไฮฟา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิงประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเบต้าเยรูซาเล็ม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตู เสียประตู สิบเก้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของมัคคาบี้ไฮฟา ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตะ หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเบต้าเยรูซาเล็ม ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู ห้า ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของมัคคาบี้ไฮฟา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเบต้าเยรูซาเล็ม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งมัคคาบี้ไฮฟา จะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งเบต้าเยรูซาเล็ม จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาอยู่ สองจุดห้าศูนย์ ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเบต้าเยรูซาเล็ม จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมมัคคาบี้ไฮฟา รีวิวผลงานในกลุ่มครอบครัว วี ไอ พี ของเรา หากใครสนใจเข้ากลุ่มครอบครัว วี ไอ พี แอดไลน์มาได้ที่ แอท ดับเบิลยู เอส เก้าแปด มาต่อกันที่คู่ที่ ห้า ในรายการเซเรีย อา อิตาลี อตาลันตาเจอกับโคโม เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอตาลันตา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หก ยิงประตูได้ สามสิบแปด ประตู เสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโคโม ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สามสิบ ประตู เสียประตู ยี่สิบสอง ประตู งาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอตาลันตา ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตะ แปด ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของโคโม ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ ศูนย์ เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอตาลันตา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของโคโม จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งอตาลันตาจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งโคโม จะอยู่ที่ สิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งอตาลันตาอยู่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งโคโม จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมอตาลันตา มาต่อกันที่คู่ที่ หก ในรายการลาลีกาสเปน ราอันเบติสเจอกับไมกา เวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของราอันเบติส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สามสิบสอง ประตู เสียประตู สิบเก้า ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของไมก้า ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงประตูได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียประตู สิบสี่ ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของราอันเบติส ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ แปด ประตู เสียประตู สอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของไมก้า ชนะ ศูนย์ เสมอ ศูนย์ แพ้ ห้า ยิงประตูไปได้ สอง ประตู เสียประตู แปด ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของราอันเบติส ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตะ สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของไมก้า ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของระอันเบติส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของไมกาจบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งระอันเบติสจะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งไมกาจะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งระอันเบติสอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งไมกาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมระอันเบติส มาต่อกันที่คู่ที่ เจ็ด ในรายการลิกาโปรตุเกส บาวิสตาเจอกับเบนฟิก้า เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาวิสตา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิงประตูได้ สิบเจ็ด ประตู เสียประตู สามสิบสี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเบนฟิก้า ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิงประตูได้ สี่สิบสี่ ประตู เสียประตู สิบเจ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของบาวิสตา ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สิบ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเบนฟิก้า ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู หก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบาวิสตา ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สาม ประตู เสียประตะ สี่ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเบนฟิก้า ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาวิสตา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเบนฟิก้า จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งบาวิสต้าจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งเบนฟิก้าจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งบาวิสต้าอยู่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเบนฟิก้าจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมเบนฟิก้า สรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ คู่ที่ หนึ่ง ให้มองไปที่ทางของแทบซอนสปอร์ คู่ที่ สอง ให้มองไปที่ทางของโม คู่ที่ สาม ให้มองไปที่ทางของ ไอ เอฟ เค กอเตอร์ คู่ที่ สี่ ให้มองไปที่ทางของมัคคาบี้ไฮฟา คู่ที่ ห้า ให้มองไปที่ทางของอตาลันตา คู่ที่ หก ให้มองไปที่ทางของระอันเบติส คู่ที่ เจ็ด ให้มองไปที่ทางของเบนฟิกา